สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่หินตกริเวอร์ฟรอนต์นะครับ ที่นี่เป็นโรงแรมนะครับริมแม่น้ำแคว บรรยากาศเนี่ยเงียบสงบมากเลยนะครับดู นี่ครับ ที่นี่คือบ้านพักนี่จะเป็นแนวอารมณ์แบบเต็นท์นะครับ แต่ว่าเต็นท์แบบกินหรูอยู่สบายนอนดี นี่ เนี่ยดูผมเปิดรอบๆอันนี้เป็นที่นวด นี่ครับ แล้วเข้าไปดูในบ้านกันผมอะได้ห้อง113เราไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างเนาะนี่ครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจมา นี่ทางขึ้นครับ มี ที่นั่งเล่นหน้าห้อง นี่ครับ อารมณ์แบบแนวแคมปิ้งเลยแต่ว่าเรา ดูว่าจะเปิดทางไหนนี่ครับต้องรูดเต็นท์ก่อนนะครับ นี่ปึ๊บ นี่ครับเราเข้าไปชมกัน เรารูดอีกก่อนต้องรูดสองฝั่งด้วย นี่ครับ เข้ามาก็จะเจอมินิบาร์ก่อน มีโต๊ะ นั่ง ชิลๆไว้แต่งหน้า นี่คือที่นอนนะครับ อันนี้เป็นห้องแบบ2เตียง ลมแนวแคมปิ้งมีแอร์ แล้วเข้าไปดูตรงห้องน้ำกัน มีอะไรบ้าง นี่ ครับนี่คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเป็นชักโครก แยกสัดส่วนระหว่างห้องน้ำกับห้องอาบน้ำชัดเจน นี่ห้องมีน้ำอุ่นด้วย เครื่องใช้ นี่ อันนี้มีรองเท้าแตะด้วยนะครับ นี่คือห้องของที่นี่นะครับ มีโอกาสก็มาพักผ่อนกัน อากาศดีมากช่วงหน้าฝนนี่สวยจริงๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ